อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตู้ solar box นะครับของ SMARTTECH ตู้นี้เป็นตู้ขนาด สามจุดห้า กิโลวัตต์นะครับ เป็นระบบ หม้อแปลงเทอร์รอยนะครับ อ่านี่มีการต่อใช้งานอยู่นะครับ นี่โหลดไป ห้าร้อยกว่าวัตต์นะ นี่ชาร์จอยู่ ห้าสิบสี่ แอมป์แต่ตัวนี้เป็น charger หกสิบ แอมป์นะ นี่ยังไม่เที่ยงแดดประมาณ สิบโมงกว่าอยู่นะ ตัวนี้จะเป็นตัวต่อแบตเตอรี่ภายนอกนะครับ นี่อันนี้ใช้กับแบตลิเธียมไอออนฟอสเฟตอยู่นะสองลูก นี่ด้านข้างตู้นะครับ ก็จะมีจุดจัมป์ เอ ซี นะครับอันนี้เป็น เอ ซี นะให้ต่อไปใช้งาน ส่วนข้างล่างนี้ก็เป็น ดี ซี นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ต่อไปไปแบตเตอรี่เนี่ยแหละ นะแล้วผมก็ต่อออกมานี่ด้วย มา control เรื่องปั๊มน้ำอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เอามาจ่ายเข้าปั๊ม นี่นะฮะนี่ก็ปั๊มน้ำอยู่นะ เห็นไหมเห็นสปริงเกอร์ไหมอยู่ไกลๆนู่น เนี่ยกำลังเปิดปั๊มเลย ปั๊มน้ำสบายเลยนะครับ นี่ปั๊มมาจากบ่อ นู่นบ่ออยู่ด้านหลังนู่นเลยครับ นู่นอยู่เห็นไหมเป็นรูน้ำไกลๆนู่นเลยฮะ ดูดมาดูดมาไกลมากเลยนะส่งมาได้ไกลเลยประมาณ สี่สิบเมตรได้นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในบ้านนะ นี่นะครับภายในบ้านนะครับ นี่มีพัดลมไมโครเวฟนะครับทีวี นี่นะอันนี้ไฟแสงสว่างนะครับ นี่อันนี้เป็นตู้เย็น เครื่องใช้ไฟฟ้าใช้ได้ตามปกติเลยนะครับ นี่มีตู้เย็นนะครับแช่ของ นะครับห้องน้ำมีพัดลมดูดอากาศมีไฟนะครับ นี่แล้วก็อันนี้ใช้แอร์อยู่นะครับวันนี้เปิดแอร์ให้ลูกอยู่นะ นี่ผมใช้เป็นแอร์มุ้งเพราะว่าไปแคมปิ้งแค่ไปอะไรด้วยก็เลยใช้ตัวนี้ใช้ตัวเดียวไปเลย นะฮะ นี่มาแอร์เย็นนะครับ นะลูกนอนสบายไม่งอแงเลย นี่นะครับเป็นตัวแอร์อันนี้ฝั่งด้านนอกนะ จะใช้ทีก็มาวางงี้เอา วันไหนจะไปแคมปิ้งก็ยกไปใช้ต่อได้อันนี้ลมร้อนนะครับที่ออกมา นี่นะครับเป็นแผงของ longi นะครับขนาดห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ จำนวนสี่แผงที่ผมต่อลงไปที่ตัวตู้นะครับ เนี่ยลองใช้ไมโครเวฟนะครับ เนี่ยกำลังเวฟอาหารอยู่นะครับ อืม นี่ร้อย หัวร้อน โอ้ยควันฉุยเลย ครับต่อมาจะลองทดสอบเชื่อมเหล็กให้ดูนะครับ อันนี้เป็นตัวเครื่องเชื่อมมิกนะ เดี๋ยวจะลองเชื่อมเหล็กให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านก็ทุกอย่างคือใช้ได้หมดเลยนะครับ โอเคครับ